โห งั้นผมจั่วสอง ผมจ่ายสี่ครับ ลงกินนารีขัดไหมครับ
ไม่ครับ อืม
อ่าฮะอ่ะสัตยามา แล้วสับ แล้วก็เปิดได้หนึ่งใบปึ๊บโอ้โอเค ผม จ่ายอีกสี่ครับ ตรงนี้แล้วจบเทิร์นครับ
กูบอดโคตรไว ผมตัวหนึ่ง
แป๊บเดียว ห้า
ไวจัด
สองสี่
ผมใช้ความเจริญจั่วสอง
ครับผม
ความเจริญไม่ธรรมดาสินะ ไม่มีตัวลงเลยวะตาย อ่ะผมมอตี้ใส่ตัวพลังสี่ก่อน
พลังห้าเหลือศูนย์โอเคครับ
แล้วก็เปิดแลนครับ
อ๋อแลนไซดูดโอเคครับเอฟเฟกต์ทำงาน
จบ แล้วก็จบ
ปึ๊บ แล้วก็จั่วหนึ่งครับ ตีหนึ่งตัวครับ
ครับ
ตีสองตัวครับแล้วก็จบ turn
โอเค เป็นผมจั่วหนึ่ง
ครับผม
เอฟเฟกต์โอ้ไม่ทำงานไม่มีตัวละครผมเอา เจริญขึ้นมือแล้วก็ใช้เจริญแล้วก็จั่วอีกสอง
เนี่ย
ผมจ่ายสี่อัญเชิญพี่หน่วงลง
อือหือ ครับผม
แลนไปนั้นใช่ไหมแล้วก็ หืม
เอ๊ะผมใช้มอนตี้ใส่พี่หนุ่มครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา
ถูกทำลายถูกไหมครับ
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งมอนตี้ใส่พี่หน่วงใช่ไหม
ครับผม
ผมเปลี่ยนแลนก่อน
โอ้โห ขัดทันโอเคขัดทันเหลือศูนย์
ใช้เอฟเฟกต์พี่หน่วง ทิ้งมือสอง ผมเลือกเป็น เอาตัวไอ้กินนารีครับ
โอเคครับ
ลงเมจิกซูน แล้วก็ จบ turn ครับ
ครับผมจั่วหนึ่งครับ อืม ตีสอง life ครับ
โอเคครับ คือ
จบเลยครับผม
เอฟเฟกต์หมูไม่ทำงานตัวสองครับ ลงโต๊ะครับ
โอ้โหตรงตัว เอยพี่หน่วงกลับขึ้นมาป่ะครับ
ครับพี่หนุ่มกลับขึ้นมา
โอเคครับแล้วจะใช้เอฟเฟกต์ SD Plaza 1หรือ2ยังไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ยังครับยัง
โอเคครับ
อืม ผมจ่ายนี้อัญเชิญตัวนี้
เข้าใจแล้วครับอ๋อโอเคครับ
แล้วก็ ไหลก็ทำไม่ได้เส้นไหวน้องขัดไหมครับ
ไม่ขาดครับ
ตัวสอง โอ้ยแย่กว่าที่คิดว่ะ
ลากกินนารีขึ้นบนฝ่ายของคุณก็ได้นะครับใช่ไหม
ใช่พี่ อ่ะผมใช้แลนก่อนเอากินนารีขึ้นสนามผม
โอเคครับมาตั้ง
แล้วกินนารีตีใส่ ตัวไอ้พลังหนึ่งครับข้างขวา
ขวานี่นี่ครับ
ครับใบที่พี่จับใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ใช้ อ่ะแล้วก็จบ turn ครับ ทำไปไม่ได้ต้องเลือกอย่างนี้ไปก่อน
จวนหนึ่งครับ ผมจ่ายสี่ครับลงกินนารีหนึ่ง
อุบัติเหตุครับ
สองโอ้โหอุบัติเหตุแล้วด้วย
เอฟเฟกต์จุติยังทำงานอยู่นะพี่
จุติอ๋อเออจุติทำงานใช่ไหมครับสอง
ทำงานครับแต่ตัวตายไป
สามโอ้ย ตานี้ไม่ขึ้นมือมา เฮ้ย โอ้ ถ้าการนี้ถูกสอดแนมจากอวตารไดโนเสาร์สามารถเอาไว้บนเมจิกโซนได้เลย ตามมาเลย
เมจิกโซนนี้ หรือไอ้แลนครับ
แลนครับ เอ๊ะ
โอเค
บนแลนเมจิกโซนใช่ ถ้าเราใช้นี้อ่ะผมสติยาตีใส่พี่หน่วงครับ
ผมใช้หมอ
เอเมื่อกี้เหมือนจะใช้อุบัติเหตุไปเปล่าครับ
อุบัติเหตุใช่ไหมอ๋อโอเค
อ่าจบเพื่อครับ กินนารีตั้ง
ผมชน ผมเอากินนารีตีใส่ไดโนเสาร์ตัวนั้นก่อนครับ
โอเคครับ
แล้วก็เปลี่ยนแลนแล้วก็จบ turn ครับ
โอ้สายดูด ตัวหนึ่งครับ ผมเปลี่ยนแลนคืน ราชธานีสามัคคีครับ จบเลยครับ <laughs> ไม่มีการลง
ตัวหนึ่ง โอ้โหเละกว่าเดิมอีกแม่งมือ กินนารีตีบ้านครับ
โอเคครับอึ๊บโอ้ไม่นายดำโอเคครับผมตัวหนึ่งครับ ตัวจากไลท์อีกหนึ่งครับผม โอ้โห เล่นยากจังอะ จบเถอะครับ
ผมจั่วหนึ่ง เปิดแบ่งแยกดินแดน
อืม
แล้วเอากินนารีตีบ้านอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับ
แล้วก็จบเทิร์น
โอ้โหไม่นะโดมโอเคผมตัวหนึ่งครับแล้วก็ เอฟเฟกต์โดม ผมเอาบอสทุเรียนขึ้นครับ ผมจ่ายสี่ครับ ลงภูเวียงกาฬสินธุ์ ขัดไหมครับไม่ขัดนะครับ
ไม่ขัดครับไม่ขัด
หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค พลังแปดพลังแปด
ผมคิดว่า spoil น่าจะออกวันศุกร์นี้
อืม ผมจ่ายสาม
spoil เต็มศุกร์นี้ จินหน้าวางขาย
ลงสี่ครับ เอาภูเวียงตีครับ ขัดไหมครับ
หมอมาแล้วครับใช่หมอมาแล้วก่อน
โอเคครับงั้น จบเถอะครับ
ผมจั่วหนึ่งครับ อืม ใช้การ์ดพอดี
โอ้
อืม ไม่มีตัวเลือกเลยเว้ย จบ turn ครับ
ส่วนหนึ่งครับ จ่ายสี่ครับ ยอมจริงกดลาเลยอ่ะกลับเข้าเด็กต่อครับ หนึ่ง สอง สองใบ พลังหก กินนารียืนตั้งไว้กินนารียืนตั้งไว้ แล้วตัวหนึ่ง ผมเอา
เอ้ยผมต้องใส่อย่างหนึ่งชายนี่สามารถยกเลิกเรียนได้ไหมมันบอกว่า magic card
ครับผม ได้ครับ ได้ได้ได้ครับได้ได้ได้หมดครับ
ใช่ไหม
ไดโนกาฬสินธุ์ภูเวียงซีนี่ครับตีใส่กินนารี
พลังเท่าไหร่พี่
หกครับ
ผมใช้นิกกี้
โอ้โห โอเคครับ ไม่เป็นไรผมบูทได้ ราชธานีสามัคคีบูทเป็นพลังเกตตีครับ
โอเคครับ
โอเคแล้วก็ จบเถอะครับ
ต่อต่อลมหายใจตัวเองอย่างเดียวตอนนี้ เจอหนึ่ง
<laughs>
ไม่ได้ combo ไม่ได้อ่ะผมอัญเชิญแมลง จากนั้นผมจบ turn ครับ
โอ้ ตัวหนึ่งครับ ยากจังเลย ผมตีใส่แมลงครับ
เรียกทำลาย land สามัคคีครับ
ครับผม งั้นผมติดแลนด์ใหม่ พอดแคสต์ครับ
โอเคครับ
5 5นี่ตีเท่าไรครับ
ครับ
จบเถอะครับผม
ผมจั่วหนึ่งปั๊บแล้วก็มีมี่ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าเอาเป็นพี่หน่วงแล้วกัน
โอเคครับ
ที่เหลือกลับเข้าเด็ก ชืบ อืม ผมใช้เฮือกสุดท้ายตัวอีกสี่
ครับผม
โอเคก็น่าจะเล่นได้นิดนึง ผมจ่ายสี่อัญเชิญพี่หน่วง
ครับผม อ่ะ อุบัติเหตุครับ
ผมชายขัด
โอ้โห แย่ของผม
แล้วผมก็ ใช้เอฟเฟกต์พี่หน่วงดึง ตัวด้านขวาครับ
นี่นะครับ
ครับลง magic zone กับผม
โอเค ครับผม
จากนั้นจบ turn ครับ
ตัวหนึ่งครับ ใจไม่ได้เลย งั้นผมตีเข้าไรครับ
มอนตี้ครับ
โอ้โห พลังศูนย์ด้วย จบเถอะครับ
ผมจั่วหนึ่ง พี่หน่วงกลับขึ้นมาครับ ใช้ ความเจริญจั่วอีกสอง
ครับผม
โอเคงั้นก็ต้องทำอะไรสักอย่างสินะ ล้มโต๊ะทันไหมว่าไม่ได้
ได้ เอ๊ะ ใช้ความเจริญไปครับ
ไม่ได้ อ่ะพี่หน่วงตีครับ
โอเคครับ
จบเซนครับ
จั่วหนึ่งครับ ใจหนึ่งครับ ลงสัตยา พลังสอง
อุบัติเหตุครับ
อื้อหือ จบเลยครับ
ผมว่าผมเหมาะกับสิ่งนี้ จั่วหนึ่ง
<chuckles>
อัญเชิญรถถัง
ครับผม
นี้ตีเข้าหมดเลยครับ
โอเคครับ รัตทุย แล้วก็ ไม่นะอูด ผมตัวหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวผมยังไม
รัฐทุย ครั่บ
จบนะเดี๋ยว
อ๋อ ครับผม
ผมรีต่อ ลมโตต่อครับ
เอลมโตใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าใช้ความเจริญแล้วไหมครับ
อ๋อมันจะเข้าเจริญเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับเพราะที่ผมกำลังจะบอก
อ๋อโอเค
โอเคงั้นก็ครับผมปกตินะครับโอเคแล้วก็รัตทุย อ่ะลงอันนี้ แล้วก็
อืม
อูด อูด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 มีไหมไม่มี
ไม่มี
พลังห้า พลังห้าผมตีใส่พี่หน่วงครับ
จ่ายเท่าไหร่นะครับตัวนี้เมื่อกี้
ไม่ครับใช้ไอ้รัตทุยครับ
อ๋อ40โอเคครับ
จบเลยครับผม
บนนู้นมีหนึ่งจุดสอง ผมใช้ ลมโตะ
อ่าโอเคครับ
ชึบ สี่หนึ่งสองสามสี่โอ้ สาหัสแล้วด้วยสิประเด็นอืม
หนึ่งสองสามสี่โอเค
พลังตัวนั้นห้าใช่ไหม
พลังสี่อ่าห้าห้าใช่ครับ
อันนี้เรียนตัวนี้ไม่ได้ก็พอดีไม่ได้ ผมจ่ายสี่เอาสองตัวนี้ลงสนาม
ตัวไหนครับ
ตัวนี้
กับ
กับตัวนี้
อ่า ผมอุบัติเหตุสักตัวหนึ่งใส่ไอ้ งี่เง่างอแงครับ
ใช่ครับ
อือหือโอเคครับ
ขึ้นให้น้องแล้วจั่วอีกสอง โอเค ใช้อะไรไปบ้าง โอเคชายใช่ไหม
ครับผม
ตีไม่ได้อีกให้ตายผมจบ turn ครับ
จวดหนึ่งครับ เปิดหน้าต่างใส่รถถังครับ
ครับ
ผม ตีใส่ลูกค้าชาบูครับ
ผมพี่ครับ
มอนตี้งั้นผม อ่ะพลังแฝงครับ ก็พลังเป็นสอง
พลังแสง
ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นก็สองเท่ากันครับ
โอเคตายคู่ครับ หนึ่ง สองและสาม กินนารีตีบ้านครับ
โอ้โหวินาทีสุดท้ายจริง
<laughs> เดือดเดือดครับ
ๆเออ มันต้องเปลี่ยนได้จริงๆนั่นแหละ เดี๋ยว
โอ้แต่เล่นผมเกือบสาหัสเหมือนกันนะเนี่ย
ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ โอ้มันก็เกือบลงนะครับเกือบลงละแต่มันไม่ลง 40เติมเพิ่ม10ใบสักครู่นะพี่ ผมหาของเติมนะครับ
ครับผม อืม
10ใบ10ใบสินะ ผมหาของเติมเล็กนี้แบบ
โอเคครับ
โอ้บางระจันอยู่ไหนวะ